สวัสดีค่ะเด็กๆป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าตอนนี้คุณครูจะทำไมนักเรียนให้นักเรียนดูนะคะ บทร้อยกองพร้อมกับการแปล เพราะเรื่องนี้ยาวมากนะคะ บัดนั้นคำแหงหนุมานทหารใหญ่ ความจะแจ้งไม่แคลงใจ ยินดีดั่งได้ฟากฟ้า พินิจพิจดูดวงพักดวงพักก็คือดูหน้านะคะ แสนรักทูลเพิ่มแสนเสน่หา ตบมือสำรวนไปมา อานิจจาเป็นได้ถึงเพียงนี้ จึงว่าดูก่อนมัจฉานุ ดวงจักษุพ่อเฉลิมศรีเจ้าอย่าโกรธาราวี เรานี้คือสีหนุมาน บุญแล้วจึงฆ่ากันไม่ตาย สายสวาทพ่อยอดสงสาร ทั้งเทเวศเทเวศก็คือเทวดานะคะ ผู้ปรีชาชาญบันดาลให้มาพบกันนะคะ บัดนั้นมัจฉานุฤทธิแรงแข็งขัน ฟังลูกพระพาย ลูกพระพายก็คือลูกของลมนะคะ เทวันก็คือเทวดา คบฟันชี้หน้าแล้วร้องไป เมเมดูดูกระบี่สี มุสาวาทีก็เป็นได้ กระบี่สีอันนี้ก็คือใครนักเรียนหนุมานนะคะ ถ้อยคำหยาบช้าไม่เกรงใจ ใครจักเชื่อฟังวานอนก็คือลิงนะคะ แม้นหาวเป็นดาวเดือนตะวัน ให้เห็นสำคัญประจักษ์ก่อน เราจึงจะเชื่อว่าบิดรบิดรก็คือพ่อนะคะ ทหารพระสี่กรอวตาร บัดนั้นวายุบุตรผู้ปรีชาชาญ ฟังมัจฉานุกุมาร กุมารก็คือลูกนะคะ ว่าขานกินแหนงแคลงใจ รับขวัญแล้วกล่าวพจนาคำพูดนะคะ สุดสวาทของพ่ออย่าสงสัย ว่าพรางก็เหาะขึ้นไป อยู่ในอากาศด้วยฤทธานะคะ ตอนนี้เป็นไงคะหนุมานเหาะแล้วนะคะ บัดนั้นมัจฉานุผู้ชาญชัยศรีเห็นประจักษ์เหมือนคำชนนีนะคะ ชนนีก็คือแม่นะคะ ยินดีก็วิ่งเข้าไป ยอกรก็คือยกกรก็คือยกมือไหว้นะคะ ขึ้นเหนือสิโรเพศ เหนือสิโรเพศก็คือเหนือศีรษะนะคะ น้อมเกตบังคมประนมไหว้ ตัวลูกไม่แจ้งประจักษ์ใจ จึงชิงชัยกับบิดาก็คือพ่อ อันโทษนี้ใหญ่หลวงนัก ลูกรักจักขอโทสาโทสาตรงนี้ก็คือขอโทษนะคะ อย่าให้เป็นกรรมเวลาก็คำว่ากรรมเวลาก็คือเวรกรรมนะคะ แก่ข้าน้อยนี้สืบไปนะคะ อันนี้คือบทร้อยกรองนะคะ คุณครูก็มาแปลเป็นบทร้อยแก้วได้ดังนี้นะคะ ถอดความนะคะ หลังจากที่หนุมานฟังมัจฉานุพูด ยินดีเหมือนได้ฟากฟ้านะคะ มองดูหน้ามัจฉานุยิ่งรักใคร่ยินดีนะคะ แล้วก็พูดกับมัจฉานุว่า ลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อ อย่าโกรธพ่อนะ เราเนี้ยชื่อว่าหนุมาน บุญแล้วที่เราฆ่ากันไม่ตายนะคะ เทวดาฟ้าดินเนี่ยบันดาลให้เรามาพบกัน ฝ่ายมัจฉานุได้ฟังหนุมานพูด ก็ชี้หน้าร้องไป เมเมดูสิ ช่างโกหกกันมาได้ ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก ข้าสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือน ข้าจึงจะเชื่อว่าเป็นพ่อ เมื่อหนุมานนะคะ ฟังมัจฉานุพูด ดีใจเป็นยิ่งนักว่าพลางก็เหาะขึ้นไปนะคะ บนอากาศแล้วก็หาวเป็นดาวเป็นเดือน ท้องฟ้าสว่างนะคะ มัจฉานุเห็นก็เชื่อตามคำบอกของแม่ จึงวิ่งเข้าไปยกมือไหว้ ลูกไม่รู้ว่าแกรู้แก่ใจเลยต่อสู้กับพ่อ โทษครั้งนี้มันใหญ่หลวงนัก ลูกขอโทษด้วย อย่าเป็นเวรเป็นกรรมกันต่อไปเลยนะคะพ่อสรุปแล้วตอนนี้มัจฉานุรู้และทราบแล้วว่าหนุมานคือพ่อ เพราะอะไรนักเรียน เพราะหนุมานได้ขึ้นไปเหาะบนท้องฟ้าแล้วก็หาวเป็นดาวเป็นเดือนได้พิสูจน์ให้รู้เลยว่าเขาเนี่ยคือพ่อเป็นไงบ้างคะนักเรียน ถึงตอนนี้แล้วนะคะ สนุกไหมคะ อันนี้แค่ เริ่มแรกซึ่งเพิ่งรู้กันว่าเป็นพ่อเป็นแม่แต่เป็นพ่อเป็นลูกกัน เรายังไม่ไปเจอกันเลยว่าไปเจอใครคะไมยราพนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ ยังไม่มีการบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ